สวัสดีครับผมดีมครับผม แล้ววันนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่นเกม Minecraft นะครับ แล้ววันนี้ผมหลง มาที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับ หลังจากที่ผมได้สู้กับแบทแมนไป นะครับ เฮ้ย นั่นมันลัคกี้บ็อก นั่นมันสถานที่อะไรเนี่ย เฮ้ย มันทำแม่งได้อย่างนี้ เฮ้ย เราต้องเปิดลัคกี้บ็อกแล้วแหละอย่างนี้ โอ้โห มีเนื้อหมูซะเยอะเลย นะแล้วว่าแต่มันเก็บยังไงวะ โอ้ยช่างแม่งเถอะเก็บมานะครับ โอเค เมื่อกี้มันคืออะไรวะ Black Bullet อ๋อ ที่เราเก็บมานะ แล้วมันไม่มีอะไรเลย นะครับ เอ้ย Lucky Block Galaxy เย้เจ้ Lucky Block Galaxy นะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาเล่น มายคราฟมินิเกม ทุย <laughs> วันนี้ผมมาเล่น Minecraft แล้วเปิด Lucky Block Galaxy สู้กับ The Joker นะครับดูเขามีดาวกระจาย แล้วเขาก็มี machine gun นะครับผม ลูกกระสุนเขามีอยู่64เป็นชุดหนึ่งเลยนะครับ แล้วเลือดเขาเนี่ยมีอยู่ 10,000 ครับผมเราจะสู้เขาได้หรือไม่ก็โปรดติดตามดูเลยแล้วกันนะครับ โอเค ก่อนอื่นเลยเราต้องรีบเปิด Lucky Block แล้วนะครับ เฮ้ย เกาะ อะไรวะ Game Mode Chest เย้เจ้ เลือกอะไรก็ได้ โอ้โห งั้นเรา Lucky Block Galaxy ใช่ไหมGalaxy อยู่ไหนอะ นี่โอเค ป้ามาหนึ่งดอกครับผม เอ้า อ๋อ นี่คือแบบเราสามารถ อ๋อ ผมเข้าใจแล้ว เราสามารถเป็นนี่ได้เว้ยท่านผู้ชม เราเป็น game mode ได้ แต่ณที่นี้ผมขอไม่แล้วกันนะครับ เรา ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นได้แค่ครั้งเดียวเนาะ มันก็ไม่เอาละนะครับ พอ เอ้า อ๋อ ต้องถอดเกราะนี้ออก แล้วไงต่อ แล้วไงต่อ คือเกาะนี้แม่งโกงมากครับ โอเค เราขอเก็บไว้แล้วกันเนาะ เอายามจำเป็นแล้วกัน ยามจำเป็น อันนี้เราเก็บไป ผมนี่อึ้งเลยครับเมื่อกี้ นี่อะไรอีกอะ What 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 มันคือดาบเลยวะ นี่เท่ภาพไม่เต็มด้วย เดี๋ยวลองไปตีหมูสักตัวสองตัวสิ เดี๋ยวผมลองไปหาหมูก่อนนะ เฮ้ย มันหายไปไหนหมดเนี่ย บ้าจริง เอ้ย เจอไก่ เอ้ย เฮ้ย ซาร่า นี่ฉันจะมาลองซิล่าสวอตเฮ้ย เดี๋ยว attack โอ้โห โคตรแรง ทีเดียวตาย โห อันตรายมากอันนี้ผมขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับผม เราไปเปิดอันต่อไปกันเลยครับ ก็มีคน request มาให้ผมอยากเจอกับ โจ๊กเกอร์ผมหลังจากลงแบทแมนไปนะครับผม โอเค ถึงกระแสตอบรับจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ก็ยังโอเคหน่อยนะครับ ก็ยังมียอดวิวมา อันนี้ Galaxy Chest Place Unbreaking Gabler โอเค what เราได้อันนี้เราได้ diamond กับไก่โง่ๆนะครับ โอเคฮึบ เฮ้ยทำไมของมันดีจังวะ ฮะ เริ่มไม่ดีละ นะจ๊ะณจุดนี้ โอเค ป้าบ โอเค เปิดไอ้พวกนี้ก่อนเลยแล้วกันฮึบจุ๊บ Ender Pearl เอาไว้จู๊คนได้เลยนั่นน่ะ โอ้โห เชดเด้เอามาแค่นี้พอนะครับ This is a apple Galaxy Galaxy Berry เย็ดเก้ นี่เอา นี่ทุบแล้วไม่มี ฮึบป้าบรวยรวยเลเวล อันนี้อะไรอีกอะ ไอฟิสอ๋อ ไอฟิสนี่ที่มันเป็นนี่บอกว่ามัน น่าจะเชิงเหมือนแบบ อะไรวะ ที่เป็นนี่เนี่ยไอเหมือนแมลงสาบอะที่ตาม ไอเกมไอมินิเกม Bedwar ครับ อันนี้ lucky potion เนี่ยเราค่อยกินเนาะ โอเคปึ๊บปึ๊บ เหมือนกัน นี่ไม่มีอะไรเลย เอ้ยมี มันเป็นเชอร์รี่ใช่ไหม Galaxy Hand Spinner Spinner เหรอเนี่ยเก้ อุ้ย นี่ใช่ไหม Spinner Oh my god Oh my god ไอต้องการน้ำเดี๋ยวนะอันนี้มันเกาะมันโหดมากเลยนะท่านผู้ชมครับ เราแค่ใส่อันเนี้ยเต็มเลย เหลือเชื่อ เอาเมื่อกี้กูเผลอปลาไปแล้ว ช่างมันนะจ๊ะ โอเคปุ๊บ ได้อีกแล้วเหรอ เฮ้ย คราวนี้เราได้ธนูเว้ย มันจะเป็น Galaxy Bro โอเคแจมโบจัมเบครับ บอกเลย โอเค ถ้าเกิดอยากให้เจอกับใครก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมก็มีคนเรียกร้องมาเยอะมาก เจออีกแล้วเหรอ นี่อะไรเนี่ย เหมือนกัน พอๆกันเลย เอ้ย จับแม่งตีบวกเลยครับ <laughs> กล่อง โอเค มาแค่นี้พอ โอ้ god บ้านั่นอะ Galaxy Sword โอ้โห โคตรแรง Attack เป็นหมื่น อันนี้แค่เป็นพันนี่เป็นหมื่น นี่ฆ่าโจ๊กเกอร์ตายเลยเนี่ยครับท่านผู้ชม จริงจริงจังฆ่าโจ๊กเกอร์ตายได้เลยครับ ไก่ตัวนี้จะไปเหลือเหรอ จริงจังครับฆ่าทีเดียวตายครับผมบอกเลย ฆ่าโจ๊กเกอร์ทีอะครับนี่กาแล็กซี่ลงเป็น กางเกงนะครับ ถ้าเกิดใครเชียร์อะไรก็สามารถคอมเมนต์กันได้ผมว่าเชียร์โจ๊กเกอร์หรือเชียร์ดรีมคุงเนี่ย attack มาคือ แทบไม่โดนเลยกันไฟด้วยเย็ดเข้ เย็ดเข้แจ่มโบจัมเบมาก โอเค ไป โอ้ย ได้เลเวลอีกแล้วไอ้นี่มัน อะไรวะ lucky อ๋อมันเป็น lucky เอ้ยน่าสนว่ะ น่าสนว่ะเผื่อแบบทุบอะไรได้ของดีๆอะไรเงี้ยอาจจะอะเดี๋ยว อาจจะอะเลย อ๋อเดี๋ยวนะหรือทุบออกมาจะเป็นอาจ จะอะเลยจ้ะอาจจะอะ <laughs> อาจจะอะ เดี๋ยวนะ What the อ๋อทุบพวกแร่ปะ เดี๋ยวนะ พอกูไม่มีทางขึ้นชิบหาย โอเค ปั๊บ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  แรงจริงแรงจริงขอทิ้งดีกว่า <laughs> โอเคเราไม่ต้องห่วงครับเราตายยากอยู่แล้วครับเกาะนี้แม่งโหดจริงนะครับ ลุงนี้เราน่าตั้งค่าให้โจ๊กเกอร์เนี่ยเลือด 20,000 เลยนะเนี่ย อันนี้เกาะ เหมือนเดิมนะจ๊ะ นี่มันคือ charcoal เฮ้ย โอ้ยตายห่าแล้วเมื่อกี้เผลอไปเกมมันปิดเฉยเลยครับท่านผู้ชมไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรครับ ใครรู้วิธีก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ โอเคครับผมเมื่อกี้เกมอยู่ดีมันก็ปิดไปเอง2รอบเลยครับผมก็เลยไปแก้วิธีในการ game mode แล้วก็รีบ บินออกมาจากที่นี่ครับก็เลยมานี่แล้วผมก็เลยปรับชักให้มันเป็น2นะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรนะครับผมก็เลยเปิดเรื่อยๆไปแล้วกันนะครับอยู่ดีเกมมันเด้งปิดไปเองครับผมก็ไม่รู้มันเป็นเพราะอะไรนะครับผม มันเป็นหลายรอบแล้วนะครับใครรู้ก็ช่วยบอกด้วยนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับแล้วมีวิธีแก้ก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะจ๊ะ นี่อะไรเดเมติเดมนิกนิเค นี่มันปลาที่แบบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เจออีกแล้วเหรอ งั้นเดี๋ยวผมขอทิ้งอะไรไปสักอย่างสองอย่างนะ เดี๋ยวนะไม่ใช่ทิ้งเจ้านี่สิ เอาทิ้งไอ้พวกหาเหวนี่ไป <laughs> ทิ้งไอ้พวกหาเหวนี่ไปเนี่ยปลาทิ้งไปยังได้เลยนะ เฮ้ยมันไม่ได้เราต้องไป ทุบไอ้โจ๊กเกอร์มันอยู่วะลืมเลย โอเค เอาไปสักออกไปสักนิดนึงก็ยังดีนะจ๊ะ โอเค โอเคผมขอออกห่างจากตรงนั้นก่อนนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไรเว้ย อาจจะ ผมก็เลยขอหนีออกมาก่อนนะครับ เอ้ย เอาไปทุบหน้ามันได้แล้วเนี่ย ไอ้นี่มันคือระเบิดปะวะ ฮะ โอ้ชิคกี้อย่างเฟี้ยว อย่างเฟี้ยวบอกเลย อย่าหาเหวอีกนะ โอ้ยเอา cobblestone มาทำหอยอะไร เอ้ยเราได้ชุดเรามีแล้ว แต่อันนี้มันของกาแล็กซี่ ถ้ามีกางเกงนี่ถ้ามีรองเท้าโคตรดีต่อใจ ฟูครับฟูครับบอกเลยกระโดดได้ดึงๆอ่ะ ได้ demonic จะเอามา ระเบิดโจ๊กเกอร์ ต้นไม้ เอ้ยอะไร มันชักจะรางไม่ดีแล้วนะ เราจะมาเปิดอย่างนี้นะครับปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเค demonic ออกมา นี่ไปไปไป อันนี้ unlucky ออกไป นี่ออกไป นี่ออกไป ไม่มีอันที่ดีๆแล้วใช่ไหม งั้นผมขอกิน lucky potion ไป ปึ๊บ เลือดขึ้นรัวๆกูบอกเลยนะจ๊ะอันนี้โอเค โอเค เดี๋ยวเวลาไปสู้โจ๊กเกอร์แล้วนะครับ โอเคเลือดผมนี่แบบ เกิน20บอกเลยผมจะเอาดาบนี้ไปฟาดหน้ามันก่อนดีไหม เนี่ยผมอยากรู้มันคืออะไรเว้ย โอ้ย ขุดหาโจ๊กเกอร์เลยครับ นี่โคตรเฟี้ยว ตับตับตับ แล้วทำไมภาพมันมืดมัวอย่างนี้ ผมลองขอปรับนี่ผมปรับเป็น2เลยครับ ปรับเป็นสัก10อ่ะ นั่นมันเจอ lucky อีกแล้วเหรอ แล้วเขาหาทางที่เราไปสู้กับโจ๊กเกอร์ก่อน damage ทีน่าจะมีตายบอกเลยเดี๋ยวลองในหมูเจ้านี่ หมูน้อย ยังโหด โหดเหี้ยมอำมหิตเหลือเกินนะจ๊ะ เนี่ยว่าเอ้ยโจ๊กเกอร์อยู่นู่นเนี่ยไอเห็นไอ้สีแดงๆนั่นว่านั่นแหละคือตัวทำตัวที่ผมเกมมันเด้งอะไรนักหนาวะ
โอ้ย
ผมต้องรีบถอยห่าง จากตรงนั้นโอเค ผมถอยห่างออกมาแล้วนะครับ เราจะไปยังไงให้มันเกมไม่เด้ง นั่นสิคือคำถามของผม โอเค คือตรงนั้นมันทำให้ผมเกมเด้งเว้ยไม่รู้เป็นอะไร นะครับ แต่ก็ ใจสู้นะครับ ใจสู้ ใจสู้หรือเปล่า โอเค ผมขอทำเซตดีก่อนแม่ง รำคาญตามากโอเค นี่แหละจะเอา dynamite ไปวางตรงโจ๊กเกอร์ครับ โอ้ชึบโอ้ชึบแล้วก็ให้โจ๊กเกอร์เนี่ยมาหาเรา dynamite ผมอยู่ไหน นี่โอเคผมเกมมันเด้งแล้วผมเลยใจสู้นะผมจับโจ๊กเกอร์มาถึงตรงนี้เลยนะผมเพราะฉะนั้นเราจะปา dynamite ป้ามโจ๊กเกอร์ hello ได้สู้กันแล้วมาสิเอา เขามีปืน อะไรสักอย่างอะไรกันนี่แหละครับแต่แม่งแรงอยู่ครับผมถ้าเกิดไม่ใส่เกราะนะบอกเลยว่าไม่เหลือครับ นะจ๊ะณจุดๆนี้โอ้โหโจ๊กเกอร์มีปิวอะ อยู่ผมต่อให้เอาไอ้นี่ถอดออกปะล่ะ ถอดเกราะกูก็ตายสิครับอย่างนั้นน่ะ เห็นไหมมันยิงแรงจริงๆครับ ใส่ก่อน <laughs> ใส่ก่อน นะครับ ผมตายแน่นอนนะผมบอกเลย ลองนี้ โจ๊กเกอร์เลือดมีตั้งหมื่นอ้าวจะ โคตรง่าย โคตรง่ายครับ โคตรง่ายเค ฆ่าโจ๊กเกอร์ได้ เค สงสัยคือตอนที่ผมจับมาเนี่ยผมก็ได้มีทำการไป target เขาเรียบร้อยแล้วนะครับ <laughs> มีทำการไป target เพิ่มอีกนะครับผมโอเคก็ จบอย่างง่ายดายครับผมก็ถือว่า ผิดพลาดอะไรนิดนึงในการเกมเด้งนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้วคลิปนี้ก็ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์และกดแชร์และอย่าลืมกด Subscribe กับผมด้วยแล้วกันนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งกันด้วยนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะไปเตะบอลละนะครับโอเคใครชอบคลิปนี้อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปของผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับผมรอบหน้าผมจะไปสู้กับนารูโตะนะครับผมโอเคเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย